วันนี้เราจะไปกินอะไรกันคะ หรืออุบไว้เป็นความลับ
อุบไว้เป็นความลับ
แล้วไปเจอกันที่ร้านเลย เอามือปิด เอามือปิดกล้องเร็ว
โซ
วันนี้เราได้
ตอนนี้คุณลูกค้าจากทานค่ะ
วันนี้เราได้นั่ง
มาลาเนียโซ ขอลายเด
นี่ ข้าวหน้าแซลมอนรวม
น้องแปะคุณลูกค้าสองนะ
ไอไอไออันนั้นอะ
เออเนาะ
เราก็ต้องเอาอันอื่นบ้างแหละ
หนูว่าเราเอากุ้งอย่างนี้เว้ย
เออ เดี๋ยวกันนะอันอัน
ไข่หวานไหมจ๊ะ
อันอันกลางอะ
นี่เหรอ
เออ
ซูชิเด็ก อืม
เนี่ยกุ้งเนี่ยเอาอะไร
เอาปะ
ไม่ไม่เอาเอาไอ้นั้นอะเออชอบกุ้งตัวใหญ่
หนูชอบกุ้งตัวใหญ่ กุ้งเอบินี้ไหม เหมือนเมื่อวานเหมือนวันนั้นเอาไหม
ไม่ไม่ ไม่เอา เอาอันอันเนี้ยน้องชอบไหมอันเนี้ย
เจอ
กินอีกก่อน
สวัสดีครับ
ยังไม่ย่าง
ขอขอบคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริ
ของเราเหรอ
มาเลย
จานใหญ่มาก ค่ะ
ค่ะ
ครับจะเป็นของหวานทางร้าน
ไม่สั่งแล้ว
Katsu Melody ของเราเองนะครับคุณลูกค้าแนะนำมากๆเลยนะครับ
อันนี้คือใหญ่มาก
เป็นคัตสึชีสเค้กเลมอนนะครับคุณลูกค้าหอมหวานมันอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับคุณลูกค้าแนะนำมากๆเลยนะครับ มาเลยนะครับแค่หกสิบบาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดต้องการนะครับยกมือสั่งซื้อได้เลยนะครับ
เอาไหม เอาไหมเขาขายอยู่นะ
ไม่รู้ไม่ได้ฟังเลย
คัตสึชีสเค้กเลมอนนะครับคุณลูกค้าลูกค้าท่านใดต้องการนะครับ
ว้าว
ยกมือสั่งซื้อได้เลยนะคร
เดี๋ยวรออาหารัมาอีกนะคะ
บ
อุ้ยอันนี้ของใครมาไปแล้ว
หนูจะทำให้นะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นอะไรเอ่ย
อ๋อล็อกล็อกอันนี้อยู่อะค่ะโทษค่ะมา ล็อกล็อกหน้าจอล็อกหน้าแกอยู่อะ
รักฉันเก
เลยมองไม่เห็นอันนี้เลย
ิน
ทำไงอะ มันยังหน้าแกอยู่เลยอะไม่เห็นอะ มันยังเป็นหน้าแกเอาออกยังไง
ก็เอาออกดิ เอาออก เอาเคาะสองครั้งไงก็คือเอาออก
โอเค
เห็นปะ
เห็นแล้ว
ตะเกียบแต่ โอเคนะคะ เดี๋ยวรอ
อยากให้มันลงมาอะ
ปรับ ปรับไปตรงเนี้ย กด
อย่างเงี้ย ยังไง อยากให้มันลงมาให้เห็น เนี่ยมัน <laughs> มันเห็น
ตอนสิบเอ็ดคุณลูกค้าสองท่านค่ะนี่สมาร์ทแลนิวเซอร์ ก็ได้เด้
ตึง อาจจะงงหน่อยตอนแรกแหละมากินกินกิน
เฮ้ยทำไมสีมันเป็นไม่สวยวะ
กล้องนี้สีสวยมาก
เออ
อุ้ยน้ำจิ้มฟรี เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะหน้าอีสเวอร์ อ่ะแล้วปลาอ่านอ่าน เฮ้ยแต่หน้านี้ก็ เป็นส่วนตัวดีเนาะ
อืม
แต่นั่งบาร์มันจะสนุกไง
อืม
ขอด้วยเลย รู้แล้ว อันนี้ฟรี
นั่งมามันสนุกเราไปแบบไม่ต้องไปดูไปว่าจะกดสั่งอะไรเลยอะอ่ะ ถ่ายฉันอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ เช็ดมือก่อนนะคะ
เดี๋ยว
คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเห็นอะไรแล้วน่ากินแล้วก็หยิบ เดี๋ยวฉันดูให้ นี่ไงเดี๋ยวก็มา ของฉันไม่รู้
ฮะ
คุณนุ่น ป้าย
โต๊ะห้าสิบสี่ลูกค้าหนึ่งท่านご来店へようこそ
นี่นะ ได้ น้ำฟรีด้วยนะร้านนี้มีน้ำฟรีด้วยนะ
ไม่กินกินชาเขียว
โอ้ยแทนเลยค่ะ
โต๊ะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ลูกค้าห้าท่านค่ะご来店へようこそ
เฮ้ยจะมาแล้ว
ご来店
ของเราเปล่า อย่างว่าเอ้ยที่แบบว่ากินได้ใช่ไหม แซ่บนะของคนแซ่บหลายเด้อ
กินเลยกินเลย เออมาแล้วว้าว มันน่ากินนะ
ใครน่ากินกว่ากัน ป๊าป๊าน่ากินกว่าเพราะป๊าป๊าเหมือนหมูตัวน้อย
อ้าว
ตุ้งตุ้ง
โต๊ะแปดสิบสามลูกค้าสามท่านนะ
อยู่อีสอีสแล้วนะจ๊ะ
โตไลเทน
กินอะไรก่อนดีกินอันนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เออลืมถ่ายอันนี้เลย
สวัสดีนะครับขอขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการ Katsu Midori สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับขอบคุณมากๆครับ เสียงเมนูพิเศษมาแนะนำนะครับคุณลูกค้าเป็นโทโร่นะครับคุณลูกค้ามาโกโร่นะครับ หรือเรียกว่ายันโทโร่นะครับคุณลูกค้าย่างเทริยากินะครับมาในราคาแค่หกสิบบาทนะครับลูกค้าท่านใดต้องการนะครับยกมือสั่งซื้อได้เลยนะครับ ยันโทโร่ย่างเทริยากินะครับคุณลูกค้า มาในราคาแค่หกสิบบาทเท่านั้นลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับยกมือสั่งซื้อได้เลยนะครับ มาโกโรโทโร่นะครับคุณลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับยกมือสั่งซื้อได้เลยนะครับย่างเทริยากินะครับหรือว่าซอสหวานนั่นเองนะครับ มาในราคาแค่หกสิบบาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับยกมือสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ขอซอสเพิ่มได้ไหม ขอซอสเพิ่มได้ไหม
ขอหลอดเพิ่มได้ไหมหลอด
ซอส
ซอส มาเลย
ดูน้ำตา
มีน้ำตาจำนวนมาก
หืม น้ำจิ้มดีมาก
อะไร น้ำจิ้มอะไรอ้าวสรุปชอบ
ซีฟู้ดอร่อยมาก
นี่จะกินแล้วนะคะ
อืม แซ่บนะ
เดี๋ยวมันมีออเดอร์มา
ของเราเหรอ ซูชิเด็ก ซูชิเด็กมา โอ้น่าแซ่บหลายอ่ะ
แซ่บเนาะ
<laughs> ซูชิเด็กหนังน่ากิน เฮ้ยหนูเลือกข้าวน้อยดีกว่าต่อไป เป็นแซลมอนแซล
สวัสดีคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นาทีทองของเรายังมีอยู่นะครับ คุณลูกค้า จะเป็นส่วน ยันโทโร่นะครับ คุณลูกค้า มาด้วยกันสองชิ้นนะครับ มาในราคาเพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนสนใจเพิ่มเติมนะครับ ยกมือได้เลยนะครับ สนใจไหมครับ
จะมาอีกแล้ว
เมนูนาทีทองไม่มีสั่งผ่านแท็บเล็ตนะครับคุณลูกค้ามีเฉพาะนาทีทองรอบนี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าที่สุดท้ายนะคะคุณลูกค้าหากคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับยกมือได้เลยนะครับ
เพราะอะไร
เหลือห้าที่สุดท้ายแล้วนะครับคุณลูกค้า
มองไม่เห็นเขาเราอยู่แบบส่วนตัวเกิน
สิบเจ็ดหนึ่งท่านค่ะโบไลเทเพนโช
รบกวนน้องบริการ เดินเข้าหาลูกค้าตัวแปดสิบเอ็ดด้วยครับ
ฟ้านี่คืออย่าง
ปลาหน้าหน้ารวมมีโอตาเตะมีอะไรมีทุก
โอ้โห
ตอนนี้นาทีทองยังมีอยู่นะครับยังได้อยู่นะครับเหลืออีกห้าที่สุดท้ายนะครับถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับรีบยกมือได้เลยนะ
อย่าง
ไม่ไหว
ครับ
โอ้
ตอนนี้เหลือสองที่สุดท้ายนะครับคุณลูกค้าสองที่สุดท้ายแล้วนะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับยกมือได้เลยนะครับ
แล้ว
อันนี้โคตรอร่อย
แล้วโดน
เป็นยาโทโร่ย่าง
วาซาบิทั้งคู่เลย
ซอสทาเลนะครับคุณลูกค้ามาด้วยกันสองชิ้นนะครับ
แล้วถ่ายไว้โดนวาซาบิทั้งคู่เลย
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับมาในราคาเพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ลองลองอันนี้ดีกว่า
ขอขอบคุณทุกคำสั่งซื้อนะครับโกจูโมนิกาโตโกไซมัส
โอ้ อืม โอ้อร่อยอ่ะ
โต๊ะเจ็ดสิบเอ็ดสองท่านค่ะโอโมเดสเรโรไซมา
ซีฟู้ดอร่อย
มามาแล้ว
โต๊ะเก้าลูกค้าสองท่านค่ะ โบไลเทนเนโยโช
กินเลยเนี่ยที่ถูกๆอ่ะกินเลย
โบไลเทน
เดี๋ยวสั่งใหม่ก็ได้
หนูมาลองกินสิ
หนูไม่สั่งดิบแล้วหนูพอแล้ว อืม ซาบิอร่อยมาก
ขอกินเลยนะ
กินเลยครับ
บีบมะนาวไหมบีบเลมอนไหม ว้าว อืม แต่กำลังเป็น
โต๊ะเจ็ดสิบเก้าลูกค้าสามท่าน
นี่ กินแบบจิ้มซีฟู้ด
โบไลเทนโยโช โบไลเทน
ฟิวชั่นอ่ะ ฟิวชั่นจัดอ่ะ นะทำไมให้ยิ้มนะ
เข้มแบบหวาน
โต๊ะสามสิบสี่ลูกค้าหนึ่งท่านค่ะโบไลเทนเนโยโช
อุ้ยจะโดนนะจะโดนกล้องกัน
พอแล้วงั้นอ่ะ
ว้าวเรา
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้พี่ก็กินได้โอ้โห เฮ้ยอันนี้อีกเหรอ เยอะจังวะ <laughs> กินไม่ไหวแล้วอ่ะ
อันนี้อีก เออ แล้วเราก็สั่งอะไรไม่รู้
<laughs> แล้วสั่งอะไรนะอีกอ่ะ
เออ
อีกุ้งอ่ะ โอ๊ย
โอ้ยลืมไปหมด
อันเนี้ยอร่อยสุด
เออ
ๆ อันนี้น่ากินสุดๆไปเลย อันนี้ของพี่ดาว ฟิลข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ย
อันนี้ ทอดร้อนๆจุดสด
แปดสิบคุณลูกค้าสองท่านทะเลกระทง
พระ
อะไรเท
พระ
จริงๆอ่ะ พี่ดาวควรมาทำงานร้านนี้นะ เพราะว่าดูชอบอ่ะ มองอะไรอ่ะ อ๋อ เขามองว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง อุ้ยเราสั่งเราเรากินสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเอง วันนี้เราไม่ได้กินแปดสิบเลยอ่ะ อ้าวมีกินนี่หว่า <laughs> คิดว่าประหยัด <laughs> เฮ้ย เกินไปปะ อุ๊ยแบตหมดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยจะครึ่งก้อนแล้วอะ แต่ว่าชาร์จน่าเสร็จชาร์จเลยค่ะ
เอาให้ดูเฉย
ถึงตามมามากินละอุ๊ยมาไอ้นี้มากเลยอะ
สามสิบสองสามสิบสามคุณลูกค้าสองท่านทะเลกระทง
อ่ะ หน้ามอง
อะไรเท
จับก่อนนะ ฉันไม่กินนะอันเนี้ย
ๆเลือกได้เหรอ
เลือกได้สิ เพราะเธออยากให้ฉันกินกุ้งสองตัวเลยกุ้งตัวเบ้อเร่อ อันนี้ฉันก็ไม่กิน
ซูชิเดะเพราะยังกินทั้งถาดเลย
ซูชิเดะ ซูชิเดะอะไร
ก็คิดดูแล
คานิ้
ว
มิโซะ กับ ปัดอู อุ้ยปูอัด อุ้ย ไม่ไหวนะเดี๋ยวอันนี้เกิน เอาทางนี้เข้าดีกว่า อืม อือหือ
อิ่ม อิ่มเลี่ยน
อิ่มมาเลย
อิ่มเลี่ยนงุ่น
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการร้านคัตสึมิโนริสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ร้านคัตสึมิโนริขอแนะนำคุณลูกค้า special เมนูกุ้งห่านญี่ปุ่นจัมโบ้โคไดโอตาเตะ
เอาอีกแล้ว special เมนูอีกแล้ว
จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ หรือจะเป็นเมนูพิเศษอย่างโคโบริเทมปุระไข่แซลมอนหน้าร้อนยักษ์ในชุบร้อนๆจาโกะชิรุอาดาจิรุไข่หวานคามาบุชินะคะ ของหวานขึ้นชื่อของร้านคัตสึมิโนริขอแนะนำคุณลูกค้าเป็นน้องเหมียวเนโกะพุดดิ้งไอศครีมพาลินอัลมอนด์
ฟ้าทำเร็ว <laughs> โยกโยกโยก กินหูมัน